เกิดแล้วแก่เจ็บตาย เป็นขั้นตอน มาริบรอน ชีพสัตว์ ให้พลัดไป จะร่ำรวยคนดี ผู้มีศักดิ์ ความตายจะ ไม่ละเว้น เป็นปักใส จะเป็นพระเป็นเนน เวรบรรลัย ถึงวันได้ มรณัง สังขารา จะเป็นหญิง เป็นชาย ต้องตายสิ้น ต้องดับดิ้น ด้วยกัน นั้นแหละหนา อย่าเป็นคนเกเร เสียเวลา จงตั้งหน้า ทำตน เป็นคนดี ขอกราบนมัสการ พระคุณเจ้า พระเถรานุเถระทุกรูป ด้วยความเคารพ อย่างสูง กราบเรียนท่านประธานในพิธี ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตระกาศ ท่านแสวงอินทพันธ์ คุณพ่อวิเชียรร่วมรัก อดีตกำนันตำบลตระกาศ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผม นายทองพูนทุมวงศ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ตระกาศ วันนี้ ได้รับเกียรติอันสูงยิ่ง จากทางด้านเจ้าภาพ ให้มาทำหน้าที่เป็นพิธีกร ในพิธีฌาปนกิจศพ ของคุณแม่ มูลจิตตวงศ์ในวันนี้ ก่อนที่จะมีการประกอบพิธีฌาปนกิจศพของคุณแม่ มูลจิตตวงศ์ เจ้าภาพอันประกอบด้วย พ่อแม่พี่น้องลูกหลาน และญาติญาติของคุณแม่มูลจิตตวงศ์ ขอกราบขอบคุณพระคุณเจ้า ประธานสงฆ์ พระเถรานุเถระทุกรูป ด้วยความเคารพอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ ขอกราบขอบคุณท่านประธานในพิธี ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมส่งสการในวันนี้ทุกท่าน กระผมขอนำเรียนกำหนดการ พิธีการในการประกอบพิธีฌาปนกิจศพของคุณแม่ มูล จิตตวงศ์ในวันนี้ดังนี้ ลำดับแรก